ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ ตอนนี้เราก็จะผสมปูนนะครับ
แต่พระ
เอามาให้
ต้องการฉัน
นะครับบ่าวนุนะครับร้านลุงพลฉาบตรงนี้นะครับ
โจรเท่านั้น ที่มันลาดทิ้งตาไม่แข็งแต่ที่ทอดทิ้ง
นี่นะครับ นี่เราจะมาฉาบตรงนี้ เราจะผสมปูนก่อนนะครับ ตอนนี้อืมใช่อะไรก็หกพัวบ่
หาก็ได้ครับหาพวกก็ได้เร็วๆแม่น
ห้าพวดเต็มๆเนาะ
สาบอันนี้มันสาบง่ายอยู่ดอก
ครับ ขับรถขับง่าย
พูน
โอ้
แล่นไปจ้าตาด
เอาใส่รถ
ตัวนี้ขึ้นเลยบ่เกลือเขียวขึ้นเลยบ่
แม่พูดมัน
บ่ได้
ลอง
นั่นเนาะบ่ต้องสาบพิเศษดอก
ดูเสียนะครับ
บ่าวนุมากับเสียงเพลง
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยฮัดลองคลองเดี๋ยวสิมาลองกันฟัง
อืมนี่แต่ละตั้งหัวข้อนี่นะ
ฮะ
บ่าวนุมาพร้อมกับเสียงเพลงบอก
อืม
บาลาวเสียน้ำเวินน้ำเวินน้ำกระแสเย็นกินก็สุดโทษน้ำที่ตดตาให้วายชุ่มชา ยาสีปทุมมาองค์มหาเจ้าที่เฮือนใจให้หัวเย็น เวสีแก้ววันทาแล้วแห่งสงสีสุโธแห่งบาง
อืม
คิดมองนอนเนาะพากันมานอน
เย็นว่าพื้นปูน
เยอะนอน
มันมานำไหน
เนี่ยเมื่อคืนโมเมนมานอนอยู่
สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอนุนะครับผม
เออ
มาเริ่มแรกนะครับ ผมมีแผนว่าลุงพันธุ์ว่าละส่วนตัดหญ้าครับ มาหอดนี้ปั๊บพอฟื้นว่าฉาบปูนเลยว่าซั่นโอเคนะครับ เล่นปูนนะครับ
เอาว่าสาบสองสั้นแล้วก็แล้วรอด
วันนี้ อืม ฉาบ
สวัสดีค่
ก็
สั้นห
ะเข้า
ฉาบ
นึ่งก็เอาไว้แล้วก็เปอะอีก
สู่ช่องย่านชีกกอกนะคะ
ก็ ช่วยช่างนะครับ ผมช่างคนกันติดบัวติดอันนี้นะครับ
อันนี้ก็ ลุงฟื้นนะคะ
ผม
ก็ผสมปูนให้ช่าง
ตรงนี้ก็ก่อขึ้นใหม่นะครับ ผมยังไม่ได้ฉาบนะครับ
อันนี้ก็บ่าวนุก็มาช่วย
เดี๋ยวก็จะ ฉาบตรงนี้ให้เสร็จเลยนะครับ ผมวันนี้
วันนี้บ่าวนุมาช่วยทีมช่างใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้ดีแท
โคนโทรมาหาลุงพันธุ์เริ่มแรกนะเพิ่นว่า
้ ว่าจังไร
เพิ่นบ่อยู่ว่าซั่นยังพาตัดหญ้าเพิ่นว่า
แมนเพิ่นก็มอบหมายให้ว่าจังสั้นล่ะ
อืม
สวทุกคน
คือมาตัด มา
ประชุมกันเมื่อเช้า
มาตัดหญ้าซอยกันเพิ่นว่าอ๋อโอเคว่ะ
แมนตัดหญ้า
มาหอดผัดมานี่พอฟื้นว่านี่นี่สาบปูนนี่ว่าซั่นนี่
อ่า
เออ
ก็โอเคเนาะ
มาเห็ดนี่ไปตลอด
โอเคก็
แล้วก็ฉาบปูน
เปลี่ยนแผน
ขึ้นปูนเพราะว่าสร้างเพิ่นก็ติดอันนั้นเนาะ
อ่า เปลี่ยนแผนใช่ไหมบานุ
ตรงนี้ก็ ครับ อันนี้มันฉาบมันมันฉาบง่ายอยู่ต้องเอาขึ้นขึ้นอันนี้
มาช่วยลุงฟื้น แล้วว่าให้ถามพ่อฟื้น ว่าตัดแบบใดเครื่องตัดหญ้านะคันว่าเป็นให้ถามพ่อฟื้น
แบบพายนะบอก
แมนมันไม่ต้พายได้
ตัดตามใบเมียนมันจะไม่ตามไม่สูง
อ่าไม่จำไม่สูงแล้ววะ
ถ้าเอาตัดตามเอากดลง
อืม
ถ้ามันสูงแล้วเอาดึงขึ้น
เครื่องอะไรยังบ่เห็นมันอยู่
บ่า
อ่าเรียกเครื่องอยู่ใน
อืม
อืมซื้อมาใหม่บ่
ซื้อมาไหม
เออคนเอียงวะ
คุณอะไรซื้อให้วะเขาก็ลืมแล้ว
ปูพื้นก็
อลิสา
โอ
ผสมปูน้ให้นะครับผม
คุณลิสาซื้อให้
อืม
ผสมปูนช่วย
ให้ตัดหญ้า
นะครับ
ให้เบาแรงเนาะลุงเนาะ
เออให้เบาแรง
อืมให้เบาแรงลาเต้แปะ
เอาเพิ่นบ่ได้เปิดไว้เด้
อืมไม่ได้
ทับไว้ซื่อๆ
ภาพไว้ด้วยกัน
นี่น้ำในคุยังอยู่
อยู่เออน้ำอยู่
โอ้ทีนี้เขาสิสีด
ตักตักอยู่หันก็ได้ ถ้าได้ได้เลยว่าซีดบ่
โอ้สิสีดของสิโคนบ่หลายปานใดดอก
เอาอยู่คู่ก็ได้ ตักเอาอยู่หันนั่นน่ะอยู่แต่นี้ไม่ต้องเอามาหันก็ได้
กล้อง เอาไว้ให้
แล้วมันเบิดกระบอกในที่ก็ตักมาเถอะ
เข้าแล้วบ่
ไปฉีดมันจะก้อน
เอาเลยเนาะ
เดี๋ยว
มาอยู่บ่
เดี๋ยวมาแล้ว
ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ตัดออกไปเลยงามงามไปงามมาหึ
เอาก็สิงดน้ำเนี่ยนี่นะ งดน้ำ
รดน้ำอยู่บ่
อืม
เอากันข้าเฮ้ยอยู่บ่ฮะ
ดีคือกัน
เอาไปเอ๊ะ ผลิตมิวสิก
ให้
จะมาใหม่แล้วนะคะ
ให้อิฐมันอมน้ำมันก่อน
ไม่รู้ว่าเปิดตัววันไหน
เปิดตัวยัง
เปิดตัวเพลง
เพลงสิเลย
เพลงเขาบ่
อื้อหัดร้องซื้อ
ฮัลโหลซื่อๆบ่นึกว่ามีเพลง จะเปิดตัวใหม่จะไปเป็นแม่อีก
อืม
<laughs> จะไปเป็นแม่บ่าวมืดอีก
แม่ดบ่
อ่าลูกชายฝอยเลย
หรือว่าสิมาสิ้นเดือนนี่บ่
แมน
โอ้ยเทปูนร้อยคิวพุ่น
สิเหลือ
ข้างหน้าดิ
ใส่ปูนหมดบ่น่ะ
เออปูนบ่นั่นน่ะ
ตัวโต
เดี๋ยวเทพื้นด้านหน้าร้อยคิวแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วบัด
โอ้เทพปูนด้านหน้านี่บ่ลุง
เออ
เขาเขาผลเอิญสะก่อน
เทเบิด
เทตรงหน้านี่ลานปูนนี่บ่
เออมันฝนแห้งจังหน่อยก็
ลงมือเลย
เอารถมา
แต่พาเป็นการทำ
ประตูน้ำ
โอ้ได้การเลย
ก็เบา เบานุก็คือ
ผู้เดียวนี่ได้การ
เรียบร้อยแล้ว
อืมเอาลงไป
เลวโพดบ่
ได้คือเก่า
ไม่แม่นเลวโพดบ่ลุง
ฉาบ
แล้ว
ลูกชวาดไปด้วย
จาบบ่
เดี๋ยวก็ขึ้นได้คือเก่าล่ะ
จาบ
สร้างฝีมือบัดนี้
ฝีมือบ่
อืมมันโดดลงกับลูบขึ้นแล้วแหละเนาะ มันสิขนามือบ่
ค่อยว่า มันจะเป็นน้ำอ้อยย่อยได้อันนี้นะ
อืมเดี๋ยวเบิ่งสิให้เบิ่งอืมมันมีตาเจ้าของมันบ่ขนามือดอก
ว่าเราเอามันนั่นแล้วเนี่ยนะทำนี่
หือ
ดูนั่น
เอาเลย
เออฮะอ้อมมันแม่นมันแหละ
นะแม่นไปเลย
กระบะ
เฮ็ดสองชั้นบ่
ลูบปากกาว่ามันจะแห้งจังนั้นก็ลูบอีกแล้วก็แล้วเลยล่ะ
อืม
มาก็เอาเกียงมาคัดกวัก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 
ดังบ่เป็นอะไรพอดีอยู่บ่นี่
การบ่
ได้การอยู่บ่ผ่านอยู่บ่
ได้บ่ได้ก็เอาเลย
ผ่านบ่
อืม
เอา
ได้คือ
รถบ่สั่ง
ได้คือเก่าล่ะ
อืม
อ่าได้คือเก่าบ่สั่งว่า
เดี๋ยวมันก็แห้งคือเก่าล่ะ
เดี๋ยวมันก็แก่นอันตันคือเก่าล่ะ
เป็นอันกันคือเก่าเอาเอาลงมือ
อืม
อย่าเฮ็ดให้มันยากตัวเขาเดียวว่า
เฮ็ดให้มันง่ายเนาะ
อืม
มันก็ง่ายเนาะเฮ็ดให้มันยากมันก็ยากเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายเนาะ
ถ้าให้มันยากมันก็ยาก
แม่น
โอ้
อ่านอ่าน
นั่นดิ
เฮ็ดให้มันสำบายมันก็สำบายแล้วน่ะ
อ๋อยังว่า
อันเด้
บ่เอาบ่เป็นบ่เป็นบ่เฮ็ดจักเทื่อมันก็บ่เป็นแหล้ว
เอออ่าเป็น
อันนี้ก็เป็นอยู่เลยล่ะวะ
สร้างเก่าสร้างเก่าสร้าง
โอ้โหโธ
เพราะว่าสร้างเก่า
เก่า ผ่านงานมาสิบปีแล้วเพิ่งมาทำเหรอไม่เห็นอยู่ทำที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่โอ้มันบ่เข่าร่องเด้ลุงเอ้ย
หืม
มันบ่เข่าร่องมันย้วยออก
ใส่ ใส่ลง
คุณเธอสองคุณไปเลย
อืม
เดี๋ยวมันก็แห้งหรอกเนาะ
อืมไปเรื่อยๆ
มันยังละแห้งบ่
มาหยัดน้ำหลังก็ได้
เออ
อื
ในหู
ม
โอ้ยสร้างเราบตีเราเสียเอาอันปิดอยู่
โอ้
เอาจิกซอปิดก็แล้วล่ะ
ที่ชอบปิดไว้
อืม
ได้ช่างผู้ช่วยแล้วนะคะบ่าวนุนะคะถึงกับมาจากวังเยี่ยมนะคะ
ซอ
สั่งตรงมาจากวังเยี่ยม เดินทางมาทำศาลพระช่วยช่างนะคะ วันนี้ลุงป้าไม่อยู่นะคะร่วมด้วยช่วยกัน
น้ำหูมันยังมาอัดน้ำหลัง
แม้นเออมันยังมาอ่านน้ำหลังก็ได้
เพราะว่า เพราะว่ามันแหลว
ให้มันซุดก่อน
ทรายมันเปียกไปเนาะใส่น้ำเทน้ำลงหลายเว้ย
อืม
เอาน้ำลงไหลก็ใส่ใส่มันเทฝนตกเสือเด้มันมาก็เลยเสื้ออีแก้ปัญหาไม่ได้บอกเอาปูนเสื้ออีได้อยู่
หืม
เอาปูนใส่อีกได้ไหม
เดี๋ยวมันก็มา
บอก
นี่ล่ะมันจะสบาย
มันอะไรนั้นเลยลุง
อืมเชื่อ